ผมมีเพจเติมเกม FIFA MOBILE มาแนะนำสำหรับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับผม เจน้ำการค้าบริการเติมเกมมือถือออนไลน์ ขายบัตรเติมเกมสะดวกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FIFA MOBILE หรือเกมอื่นๆ สามารถทักไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ เจน้ำการค้านะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม อย่าลืมนะครับ คิดจะเติมเกมมือถือเกมออนไลน์คิดถึงเจน้ำการค้านะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Isure CH นะครับผม วันนี้ก็อยู่กันในเกม FIFA MOBILE อีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการสปอยนะครับผม ในวันนี้เป็นวันพฤหัสแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวจะมีการอัปเดตเข้ามาหลายอย่างเลยนะ ก็เดี๋ยวจะมาสปอยให้ฟังก่อนนะครับ ว่าจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะ หลักๆแล้วก็จะเป็นตัวนักเตะนะครับผมที่จะเข้ามาใหม่นะในกิจกรรมต่างๆนะครับผม ทั้งหมด สาม กิจกรรมด้วยกันนะครับผม อย่างแรกนั่นก็คือ TOTW นะครับ TOTW ก็จะมีการอัปเดตนักเตะชุดใหม่เข้ามานะ ประจำสัปดาห์นี้ ไม่ใช่สัปดาห์นี้สิ สัปดาห์ถัดไปนะครับผมพูดผิด แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นตรง TOTY นะครับผมที่เป็น Prime Icon นะครับ ก็จะเปลี่ยน สาม นักเตะตัวนี้เป็น สาม นักเตะตัวใหม่นะ ก็เดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังนะว่าเป็นตัวอะไรบ้างนะครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับผมที่จะอัปเดตเข้ามานั่นก็คือ ก็คืออันนี้เลยนะครับ การเดินทางของฮีโร่ครับผม นั่นก็คือนักเตะฮีโร่นั่นเองนะครับผม ก็จะมีอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมซึ่งผมไม่ได้เล่นเลยนะ ทั้งหมดก็จะมี สาม อย่างนี้แหละครับ ที่จะมีนักเตะเข้ามาใหม่นะ ก็เดี๋ยวรอรับชมรับฟังกันละกัน ว่าจะมีนักเตะอะไรเข้ามาบ้างนะ ก็เดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มให้แน่นอนนะครับผม ก็มีตัวดีๆเยอะเลยนะ เออ ตัวน่าสนใจก็เยอะนะครับผม ยังไงถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม ก็เริ่มกันด้วยอันนี้ละกัน TOTW นะครับผม TOTW ชุดต่อไปนะที่จะเข้ามาในเกมนะครับผม ก็จะเปลี่ยนจากพวกนี้นะ เป็นนักเตะชุดใหม่นะ ก็ตามนี้เลยนะครับผม ที่ผมทราบตอนนี้ก็มี แปด ตัวนี้นะครับผมเนี่ย ไล่ดูไปเรื่อยๆนะเนี่ย มีวอลเกอร์ปีเตอร์ ตัวแรกอ่านไม่ทัน ตัวนี้โควาซิกนะครับผม แล้วก็เนี่ย ตัวนี้นะ บางตัวผมก็ไม่รู้จัก ผมไม่ค่อยได้ดูบอลนะ เออ อันนี้ลาปิโอนะครับผม อันนี้ก็ปาวานเนาะ แล้วก็เนี่ย โอเพนด้าปะอ่านชื่อว่าอย่างนี้ป่ะไม่แน่ใจนะแล้วก็ตัวนี้อ่านชื่อว่าอะไรไม่รู้นะครับผม ก็นี่เลยนะครับผม แปด ตัวนี้แหละ เท่าที่มีข้อมูลตอนนี้นะสำหรับ TOTW นะครับผม เอาจริงๆน่าจะมีอีกไหม ผมว่า TOTW ไม่น่าจะมีแค่ แปด ตัวนะ แต่นะตอนนี้มันมีอยู่แค่นี้นะ นะตอนที่ผมทำคลิปเนี่ย ผมทำคลิปตอนบ่ายโมง เออ ประมาณ ก็มีเท่านี้แหละสำหรับข้อมูลของผมตอนนี้นะ TOTW ผมว่าเย็นๆอะไรอย่างนี้น่าจะมีอัพมาเพิ่มแหละ แต่เอาจริงๆ TOTW ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากก็ได้ เพราะว่า ผมว่าตัวนักเตะมันก็ไม่ได้เก่งอะไรสักเท่าไหร่นะครับ เออ ก็แค่แบบ อัพเข้ามาตามแบบผลงานของลีกเนาะที่เล่นดี แต่การ์ดเอาจริงๆเอามาเล่นในเกมมันก็ เล่นยากอยู่นะ เออ เพราะว่าไส้ในมันอะไรก็ไม่ค่อยได้ดีสักเท่าไหร่นะครับผม ถ้าอยากจะรอการ์ดดีๆ ผมว่าต้องรอเนี่ย พี โอ ที เอ็ม อ่ะ เออ ผมว่านั่นอ่ะ น่าจะโอเคแหละ เอามาเล่นได้ดีกว่า TOTW นะครับผม เผื่อใครไม่ทัน พี โอ ที เอ็ม เดี๋ยวแปะรูปให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะ ประมาณ ประมาณ เฮ้ย ไปดูในตลาดดีกว่า ครับ มัน มันจะมีอยู่ พี โอ ที เอ็ม อ่ะ มันคือ Player of the Month นะ ซึ่งมันก็คัดมาจาก TOTW นั่นแหละ เป็นนักเตะที่เล่นดีประจำเดือนนะครับ ง่ายๆ อยู่ไหนวะ มันก็น่าจะอยู่ในกลุ่มเดียวกับอันนี้ปะ อ่า เนี่ย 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 ไอพวกการ์ดเนี้ย เนี่ย เนี่ย แบบเนี้ยคือ พี โอ ที เอ็ม นะครับผมเนี่ย เห็นไหม นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือน เออ พี โอ ที เอ็ม เนี่ย มันก็จะโหดขึ้นมากว่าไอพวกเนี้ย เนี่ย กว่าไอพวก TOTW อ่ะ เออ พี โอ ที เอ็ม นะ ถ้าอยากจะรอเล่นผมว่าไปรอพวกนี้ดีกว่า อันนี้มันคือของปีที่แล้วนะ เออ แต่ว่าของปีนี้ก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะมานะผมยังไม่เห็นมีข่าวอะไรเลย ว่าจะมี พี โอ ที เอ็ม เข้ามานะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะ แต่ถ้ามาเนี่ย ผมว่ามันดีกว่า TOTW แน่นอนนะครับผม เอาละครับ เราไปต่อกันที่อันต่อไปดีกว่า ที่จะสปอยนะ ก็คืออ่ะฮีโร่ก่อนแล้วกัน อันนี้ฮีโร่นะครับ ฮีโร่เนี่ยตอนนี้ก็มีเท่าไหร่สี่ช่วงแล้วเนาะ อันนี้ช่วงที่หนึ่ง ช่วงที่สอง ช่วงที่สาม ช่วงที่สี่นะครับผม ช่วงต่อไปก็จะเป็นช่วงที่ห้านะครับผม แล้วช่วงที่ห้าเนี่ย จะมีอัปเดตเข้ามาทั้งหมดนะครับ หกตัวด้วยกันนะครับผม สำหรับ ฮีโร่เนี่ย ก็ confirm มาโดย อี เอ นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันว่าเขา confirm มายังไงนะ ก็นี่เลยนะครับผม confirm โดย อี เอ นะครับผม ก็คือ หก new hero นะครับ are coming to FIFA Mobile tomorrow นะครับ แล้วเขาโพสต์เนี่ย วันที่เท่าไหร่ สิบหก ก็คือวันนี้เลยนะครับผม ก็ tomorrow ก็พรุ่งนี้ แสดงว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะอัปเดตเข้ามานะครับผม สำหรับฮีโร่ทั้ง หก ตัวนะครับผม แล้วทาง อี เอ ได้เขียนไว้ด้วยนะ ข้างล่างเห็นไหม What are your prediction ก็คือ คุณคิดว่านักเตะตัวอะไรจะเข้ามาบ้าง อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ คิดว่าตัวอะไรบ้างครับ ก็เดี๋ยวผมเอามาแชร์ให้ดูแล้วกัน ว่าจะมีตัวประมาณไหนเข้ามาบ้างนะ ก็ผมก็ไม่ชัวร์นะว่ามันจะตามนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะ แต่ว่าช่องทางที่ผมหามาเนี่ยก็เชื่อถือได้พอสมควรนะ เพราะว่าช่องทางนี้ค่อนข้างแม่นเลยนะครับผม ก็จะมีให้ดูทั้งหมด หก ตัวเป๊ะๆเลยนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับผม นักเตะทั้งหมด หก ตัวก็นี่เลยนะครับผม ตัวแรก ริคาโด คาวาโย นะครับผม ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้อ่านชื่อว่าอะไรอะ มาเกรส มาเควส อะไรประมาณนี้ปะแล้วก็อันนี้ก็โวเลอร์ปะประมาณปาปินนะครับผม แล้วก็มีมาซิซิโอ แล้วก็อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นคีเวลอ่ะนี่ตามนี้เลยนะครับผม ใครสนใจตัวไหนอะไรยังไงก็ลองมันเข้ามาแล้วกันนะ ก็สะสมแต้มเอาไว้นะครับผม ใครยังไม่ได้เล่นก็ไปเล่นนะ เพื่อที่จะเก็บแต้มไว้นะ แล้วก็รอแลกนะครับผมตอนมันเข้ามาจริงๆนะครับผม ใครสนใจตัวไหนอะไรยังไงก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับผม ทั้งสองอันเลยนะ ทั้ง TOTW แล้วก็ ฮีโร่นี้เลยนะครับผมเนี่ยทั้งหมดก็หลายตัวอยู่นะ ตอนนี้ก็อ่ะแล้วเดี๋ยวสุดท้ายนะครับผมก็จะไปสู่ นักเตะชุดต่อไปนะ ที่จะเข้ามาใน ชุดของไอคอนนะครับผมที่เข้าตรง TOTY นะ ก็จะมีทั้งหมดสามตัวเหมือนเดิมนะครับผม ประจำสัปดาห์สุดท้ายแล้ว อันนี้ก็จะเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วที่จะมีไอคอนสามตัวใหม่เข้ามานะ ก่อนที่จะหมดกิจกรรม TOTY นะครับผม นี่เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับผมก็จะเปลี่ยนจากซีดาน มุลเลอร์ มาติอุสนะครับ เป็นตัวใหม่นะครับผม ทั้งสามตัวนะ ซึ่งผมดองแต้มมาเยอะนะเนี่ยเจ็ดร้อยกว่านะ ก็เดี๋ยวสัปดาห์สุดท้ายเข้ามาเนี่ยผมก็คงสุ่มเลยนะ เพราะว่าไม่รู้จะดองต่อทำไมนะ เออ ในเมื่อมันอาทิตย์สุดท้ายแล้วไม่มีชุดใหม่เข้ามาแล้วก็ต้องใช้นะครับผม ใครดองไว้ก็รอใช้ได้เลยนะ ในอาทิตย์สุดท้ายครั้งนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะว่ามีตัวอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะ แทนสามตัวนี้นะครับไปลุยกันเลยดีกว่านะครับไอดีละตัวเพื่อความตื่นเต้นนะครับผม ตัวแรกก็จะเป็นคาฟูนะครับ โอ อาร์ หนึ่งร้อยสิบ นะ โอ อาร์ ที่น้อยที่สุดนะครับผมสำหรับสายฟรีที่มีสิทธิ์จะสุ่มได้นะ ก็ถ้าผมสุ่มออกก็คงเป็นตัวนี้แหละ สำหรับคาฟูนะครับผม ผมว่าน่าจะเก่งอยู่แหละ อาร์ บี คาฟูร่างที่แล้วมัน โอ อาร์ เท่าไหร่ผมลืมแล้ว หนึ่งร้อยสามวะหรือหนึ่งร้อยสี่อะร่างนั้นก็เก่งอยู่เหมือนกันนะ เออ เท่าที่ผมจำความได้นะครับผม ถึงผมจะไม่เคยเล่นก็ตามนะ แต่ผมเคยไปเจอเจออยู่ ไอ้ร่างไอคอนอีเวนต์นะ ร่างที่แล้วนะครับผม อันนี้มาเป็น Prime icon เลยนะ ผมว่าน่าจะโหดแน่นอนนะครับผม แล้วก็สายฟรีมีสิทธิ์ได้ด้วย เออ ก็แค่ไปสุ่มนะ ถ้ามันออกนะครับผม หรือไม่ก็รอซื้อในตลาดก็ได้ผมว่าไม่น่าจะแพงว่ะ ไหนจะมีฮาคิมี่ ไหนจะมีเจ้าคันเซโลอีกอะที่เป็น อาร์ บี โหดๆนะ เออ ตัวนี้ก็โหดแหละ แต่ผมว่าไม่น่าจะแพงว่ะ เมื่อเทียบกับ ร้อยสิบที่ผ่านๆมาอย่างมาเทอุส อย่าง ตัวอะไรอะเวียร่าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แพงนะ แล้วก็อ่ะแต่ถ้าไปเทียบกับบัลลักก็ไม่ได้อีก เพราะบัลลักแพง แต่เดี๋ยวบัลลักก็ราคาลงนะอ่ะเดี๋ยวรอดูดีกว่านะว่าทำไมนะครับผม เฉลยเลยแล้วกันว่าทำไมบัลลักราคาร่วงนะครับผม ดูนี่เลยนะครับผม ไม่ให้ราคาร่วงยังไงไหวอ่ะ ก็คุณพ่อกุลิตมาดีครับผม โอ อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แล้วก็เป็น ซี เอ็ม อีกต่างหากนะครับ ยังไงก็ meta อยู่แล้วตัวนี้ เชื่อผม บัลลักราคาร่วงแน่นอนนะ ถึง stat จะโหดแค่ไหน ก็เอาไม่อยู่นะ ถ้าเจอกับกุลิตนะครับผม ก็ใครรอกุลิตอยู่ก็มานะ สุดท้ายแล้ว เออ หลายๆคนถามผมมาตลอดกุลิตจะมาไหมพี่ กุลิตจะมาไหมพี่ ผมไม่รู้จริงๆว่ะอ่ะแต่ไปมาก็สรุปแล้วนะ <laughs> ว่ามันมานะครับผม ก็ไม่รู้ว่าในตลาดจะราคาเป็นยังไงนะ กุลิต ผมยังจำภาพกุลิต สองพัน ล้านได้อยู่เลย โอ อาร์ เก้าสิบเก้า อ่ะ ใครทันตอนนั้นนะ แสดงว่าเล่นเกมนี้มานานพอสมควรแล้วนะครับผม อย่างต่ำก็คือหนึ่งปีอ่ะ เออ ถ้าทันกุลิต โอ อาร์ เก้าสิบเก้า ตอน สองพัน ล้านนะนะ มาเดาราคาตัวนี้กันเล่นๆดีกว่า เออ เพื่อนๆคิดว่าราคาตัวนี้จะเท่าไหร่ครับ ผมเดาว่าน่าจะสามร้อยไหม อันนี้เดาเลยนะ เออ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผมสำหรับราคาของกูลิตตัวนี้นะ แรกๆอะไรประมาณนี้ผมว่า สองสามร้อยแหละ มีมีให้เห็นแหละผมคิดว่านะ แล้วยังไม่หมดนะครับผม อันนี้แค่ โอ อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะ อย่าลืมนะว่าตัวที่ท็อปที่สุดเนี่ย มันจะเป็น โอ อาร์ หนึ่งร้อยสิบสอง นะผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะ ตัวสุดท้ายนะ โอ อาร์ หนึ่งร้อยสิบสอง จะเป็นตัวอะไรนะครับ ก็ตัวนี้เลยนะครับ ตัวสุดท้าย โอ อาร์ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับผม นักเตะที่พูดเพราะที่สุดในโลกนะครับ โยฮันครัฟนั่นเองนะครับผม ก็ตัวสุดท้ายนะ แต่มาเป็น striker นะ ร่างนี้สำหรับโยฮันครัฟก็น่าจะตัวไม่ใหญ่ เออ ก็ meta กองหน้าตัวเล็ก อาจจะกลับมาก็ไม่แน่นะครับผม เพราะว่าโยฮันครัฟนี่ไม่ได้ตัวใหญ่มากนะ สูงเท่าไหร่เอง รู้สึกจะร้อยเจ็ดสิบกว่าๆมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็กองหน้านะ มาทุกสัปดาห์เลยเนาะ ไม่ใช่ทุกสัปดาห์ดิ ทุกสองสัปดาห์เลย ใน Prime Icon เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฟานบัตเทน โยฮันครัฟนี่ก็ striker แล้ว โดอวนก็ striker คือ striker มาตลอดเลยอะสี่รอบก็สี่ตัวไปเลยนะสำหรับ เอส ที เนี่ย ไม่มีรอบไหนไม่มี striker เลยปะมุลเลอร์ก็ใช่ เออ ก็ตามนั้นเลยนะ เอส ที มีให้เลือกเยอะเนาะ ราคาก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะผม ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าราคาจะเป็นยังไง แต่ตัวเก่าๆอ่ะ ผมว่าก็น่าจะราคาลงแหละ อย่างพวกมุลเลอร์อะไรพวกเนี้ยบัตเทนอะไรอ่ะ ผมว่าราคาน่าจะลงนะ แต่ว่าเอาจริงๆมันก็ไม่ได้แพงว่าสองตัวนั้นมันอยู่ที่ร้อยหนึ่งวะ หรือไม่ถึงแล้วก็ไม่รู้จำไม่ได้นะผม ก็ใครรอตัวอะไรก็รอจัดกันได้เลยนะผมอาจจะรอซื้อในตลาดหรือเติมเป็นแพ็คก็ได้ เดี๋ยวก็มีแพ็คมาให้เติมนะ เชื่อผมไอ้พวกนี้มีแพ็คมาให้เติมแน่นอนนะ ใครอยากเติมถูกๆก็ลองไปสอบถามพูดคุยในเพจ ของเจน้ำการค้าก็ได้นะครับผมก็ทักไปถามได้เลยเนาะว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับผม ก็ไปจัดกันได้นะ ก็ครบถ้วนแล้วนะครับผมสำหรับการสปอยนะ TOTW Hero แล้วก็ TOTY ที่เป็นไอคอน Prime นะครับผมทั้งหมดสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับ ให้ทำคอนเทนต์ต่างๆเกี่ยวกับเกม FIFA Mobile ต่อไปนะครับผม ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการสมัครสมาชิกนะครับผม สมาชิกก็จะมีกลุ่มไลน์เข้านะ ถ้าผมว่างผมก็จะเข้าไปพูดคุยนะครับผมหรืออีกช่องทางนึงก็เป็นการ donate นะครับผม ก็จะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ การ donate นะครับ หรืออีกช่องทางนึงก็จะเป็น Super Thanks นะครับ เป็นคำว่าขอบคุณนะครับผม อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม หรือใครไม่สามารถสนับสนุนได้ด้วยเงินนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม การกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามก็เป็นการสนับสนุนอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับ เอาละครับ ไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือใน live stream เย็นนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย